เช้านี้ที่กองลอ วันที่ สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝนตกลิ้น ยังบ่ได้ได้แจ้ง เบิ่งบรรยากาศฝนตกลิ้น ตื่นเช้ามา ชาวนาออกหา อยู่หากิน พุ่นย่างลงทงลงทาไปละ หายาม เบ็ดยามมองหายาม ไส้ยามตรง บรรยากาศฝนตก เฮือนพัก คำเจริญกองลอ วันที่ สิบสอง กันยายน พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ฝนก็ตก อากาศเย็นดีสบาย ภูเขาเทือนๆอยู่ก็บ่เหลียวบ่เห็น โอ้บรรยากาศฝนตก เจ้าไปให้ไปหน้าแล้วพุ่น แจ้งฝนไปแล้วหายามรอบยามไส้ ฝนก็ตกก็ฝน บรรยากาศ เฮือนพักคำเจริญ บ้านกองลอเมืองคูนคำแขวงคำม่วน ประเทศลาว เมื่อนี้วันที่ สิบสอง กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาเช้า ฝนตกมา นี่ก็เจ็ดโมงกว่าฝนตกมา ฝนตกมาแต่เมื่อคืนตกเมื่อคืน อากาศดี ท่ามกลางขุนเขาทุกรอบด้าน อันนี้ เพื่อนพัก รีวิวให้เบิ่งบรรยากาศ ภายใน บรรยากาศ ภายในห้องพัก สะอาดสะอ้านอยู่ ทางหลังไปก็ เป็น สถานที่ชมวิว สถานที่ชมวิว ออดเงินโฮม กินบรรยากาศ อันที่หากิน ยากอยู่ประเทศไทยเฮา นี่ว่ารีวิวเป็นทางการให้เรา อันนี้สิเข้าไปทางสิเข้าไปโรงเรียน
ธนาคารลำ
โรงเรียน ประถม โรงเรียนอนุบาล
ทางดี
เราต้องเข้าไปทางพาบ้านเข้าไป
โอ้นี่ภาษาน้ำ
อีกทางหนึ่ง
มีน้ำท่วมเนาะ
นี่ อันนี้มันเป็นทางที่
ผมว่าจะบอก
อยู่ข้างน้ำตัวนี้น้ำตัวนี้ออกมาจากเซบังไฟ
ก็เฮิงไปน้ำสิเซาหอดเฮือนเด้
โอ้จากเซอัน จากกองล้อ
โอ้ตอนนั้นขึ้น
อืม
น้ำมันขึ้นมานี่เห็นบ่
น้ำออกมาจากกองล้อมาพี่มาพี่มาพี่เลาะบ้านไปพี่
ก็เฮิงไปมันยังสิเซาเฮือนนี่
พี่ โอ้พญานาคก็มี
พญานาควะ
พญานาคไง
นี่แหละไง
อ๋อตัวรุ่นนี้
ผมมาแซงได้พี่ตอน
แสดงว่ามันอยู่โดนเติบด้วยเนี่ยอยู่ใต้ต้น
อืม
เดือนี่
อืม อันนี้ที่เขาไปโรงเรียน ก็เลยต้องเลาะมาฟังทาง ทางเส้นในเพราะว่าเส้นนอกกันไปบ่ได้น้ำมันท่วมหลาย
นี่ยัง
คือสังว่า
เสา
ครับ
เลาะฟัง เลาะฟังห้วยนี่
ขามอ้วนบ่
อะไรเนาะ
เลาะฟังห้วยไป
โอ้โห
รุ่นเจือนลงน้ำ
เฮือนหลัง
โคกไม้โคกไร
มันเกลียดเลย
ก็สิได้ย้ายแล้วเฮือนหลัง
ไหลแล้วครึ่งนึง
อันนี้ก็ อันนี้ก็ออก
ยังครึ่งนึง
ตั้งแต่ชีวิต
ไปแล้ว
พญานาคอยู่แล้วครึ่งนึง
โอ้
ที่หมดคนให้ใกล้ตีกันก็บ่ตี
อันนี้เป็นวัดนี่นั่นวะ Enjoy Boy Guest House บาดนี้เอานี่นี่ก็มีหม้องพักอีก
โอ้น้ำน้ำ
โอ้น้ำไหลแห้งเด้
Enjoy บอยเกียร์เท้า นี่บนพักก็ได้
Hotel ครับ
ห้านอารมณ์ดี ชื่อห้านห้านอารมณ์
โอ้
เขาว่าฮอดทางหันอารมณ์ดีซะก่อน
หวยยังเอ้าเจ้าเบิ่งชื่อห้านเจ้าในตัวติห้านอารมณ์ดีข้อยก็หัวตัว
จัง
โอ้หน่อยๆเบิ่งมันสักไล่ <laughs> ใส่สวยสักไล่
ป้าแดงสิพาเข้าไปโรงเรียนประถม มื้อนี้สมาชิกมื้อนี้ หลังจาก
เขามีแต่ผ่านทางหนามันเนาะ
เพิ่มพลังอาหารการกินเรียบร้อยแล้วก็พากันเดินทางต่อ
ล้มไปแจกเด้อครับ
หาแจก โอ้ คุณ คุณ
ทางดีเบิดอะไร
จราจร
ตั้งดีเบิด
ทางดีเบิด
โอ้นี่เด้พูดเราสิมานำทางเฮา
เอ้ยอันนี้เฮือนอัน เฮือนพักแฮมประชาชน
อะไรว่าหาพัน
รถ
โฮมสเตย์
มีของขลังที่ได้
โอ้
ของขลัง
ไก่น้อยบ่
บ่เอาบ่
โอ้ซุปเหรอ
นี่ไม่แปลกนี่ไม่แปลกนี่คุยไม่แปลกมาดังไฟนี่ นี่ไม่แปลกมีขายไม่แปลกมีขาย
ยังใจได้เลย
อ่า
เออยัง
เอาไม่แปลกไปดังไฟย
นี่
ยังต่อเนื่อง
ามฝน
เขามา
เก็บยังเก็บได้
ลุยพาหมู่บ้าน
ต่อได้
บ่เคยบ่เคยเข้ามาทางในจักเทื่อ เออว่าเห็นหัวโรงเรียนแล้วบัดนี้
เอาบ่ทำนี้
คือละ
ไปลงไปลงไปแล้ว
จำกอไผ่นั่นได้นะ จำกอไผ่ทางออกทางนั้นได้ นี่
นี่ก็โฮมสเตย์นี่ก็ได้
พูดมินิมา อารมณ์ดีใหญ่นะพูด โอ้โรงเรียนเนี่ยครับครับ
โอ้ยเข้าบ้างที่หมดแล้วมองให้ไร
โอ้เปลี่ยนละ
โรงเรียนประถมสมบูรณ์กองล้อ
ให้อะไร
หลังโรงเรียนเป็นน้ำ
อืม
ไม่
เขาโรงเรียน
ให้อะไรเบิด
เอาเลย เอาเลยเลย
หุ่นไม่กวางเจงเพ่งอยู่
อืมคุณน้ำท่วมแล้วเพิ่น
มาออกไปแล้ว
ต้องมากเลย
แสดงว่ามางโดนเลยนี่
นั่งมือเขาเอากลับเมื่อ เขากลับเมื่อไปโพสต์ของเขาทางการตั้งเมื่อเลยว่าห้วย
มางลงเลย
ไปขายนาเขา
มันเสียพระพุทธบ่
เดี๋ยว
ซื้อขนม เด็ก
โดยโดย
ๆเอาสัมภาระลง เอาไปพ่นบ่ กอดไก่ครับ อ๋อตอนนั้นเด็กน้อยมันเข้าแถว เดินนี่ก็ได้ พ่นเอาสากหลังพ่น เอาตู้นักเรียนมา ออกมาหมดเลย
ทีมงานครับมาทำบุญครับทำบุญกับนักเรียน
โอ้
บ้านกองลอ
น้องๆครับวันนี้นะ
โรงเรียนบ้านกองลอ
อันนี้อันปื้มอันนี้ปื้ม
ปื้มบ่ ปื้ม อันนี้ขนมปี๊บครับ
เครื่องเขียน
เครื่องเขียนหมักบาน
คือมัน
หมักบานของเยอะแยะเลยครับ
บ้านจิ๊บบ้านเจ๊
ครับ
มาแจกน้องๆเด็กๆอนุบาล
เข้าแถว
เข้าแถวลูกเข้าแถวเข้าแถว
เดี๋ยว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 จัดแถวเป็นระเบียบก่อน
เออ
เออ ท่านบ่จัดแถวบ่แจกเออ
เออ
บ่จัดแถวบ่แจกได้
เข้าแถวเข้าแถว
เรียนแถวได้ไหมทุกคนโรงเรียนแถว
แถวงาม อ่าตั้งใจเรียนตั้งใจเรียน
ไอ้แสง เอาหอมมาลูกเอ้ยเนี่ยเอามาไอ้ล่ะอันน้าเก็บบนนึงน่ะ คนนึงเก็บคนเดียวอนุบาลนะส่วนกระเจ้าเขาห้องมันไว้หาหมูเขาห้องมาลูกหาหมูเขาห้องหาหมูออกมาอย่างฝนตกห้างนี่น่ะ
กำลังออกจากบ้าน ออกจากโรงเรียน พาบ้าน เรียนประถมประถมสมบูรณ์ของรอ พาบ้าน ออก สู่ ถนนหลัก
จะมีคนอยู่ อยู่ในแห้ง
มันก็สอบอีก
มันจากกันอยู่ไหม เทรดเทรดหุ้นเยอะนานนังจัง
คือ
เสียจุด
ว่า สุบกำลัง เทียดพูดกันอยู่
พูดใหญ่ไหม
แล้วกัน เทียดพูด คักมันยังแล้วคนอืม กำลัง โอ้อันนี้ละใหญ่ไปพุ่น ว่าหันเฮ็ดว่าหันเฮ็ดอยู่นี่
ง่ายทางนี้แล้ว
แบะ
เขาเผา
เออเลย
นี่ ตรงนี้ที่แรกอยู่ตรงนี้ไงฮะ
อืม
อ๋อพูดก็
แบะกำลัง จัดการแบะ
พูดใหญ่ปะ
ไปเฮาบ่ไปนำเราได้อบาดนี้
พูดเหมือนเดิม
เอาออกเลย
นี่อีกสามตัว
พูดเดิมนะ
เดิม
อีกสามตัวนี่ก็แม่น
พูดใต้คางนะ มันกำลังโตพูดอยู่อยู่เนี่ยพ่อพ่อพ่อขอหน่อย
โอ้อืม
สื่อข่าวเราเห็นงาน
บ่ยังสิควรล่า ฝนมืดฟ้ามัวดินครับ
ลูกนี้ได้คุยกับเรียน ต้องก่อน